สวัสดีครับ วันนี้ มาสาธิตการ เอ่อ เลือก ว่านที่จะ นำไปบังคับ ให้ออกดอกนะครับ ขณะนี้ มาดูตามกระถางว่าน สี่ทิศที่เราได้เคยปลูก อันนี้ ออกดอกไปเมื่อ ปีก่อนนะครับ แล้วก็ก็เลี้ยงดูมา หลายเดือนจนกระทั่ง หัวเนี่ยโตได้ที่ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่า หัวเนี่ยจะโต เส้นรอบวงหัวเนี่ยก็จะ ควรที่จะ ประมาณ ยี่สิบสอง เซนขึ้นไปนะครับ เราก็จะมา ทำการ ขุดออกมานะครับ ขุดออกมา เวลาปลูกนะครับเนี่ย เราจะปลูกให้หัวมันลอยเอาไว้ ไม่ ไม่ ไม่ปลูกให้ ให้จม นะ เพื่อไม่ให้ น้ำลงไปที่หัวทำให้หัว เป็นเชื้อราได้นะครับ เราก็จะ สะดวกในการที่จะดูแลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะทำการ ขุดหัว ออกมาให้ เพื่อที่จะ ดำเนินการ ตัด ตัดใบ นะ แล้วก็ทำความสะอาด นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขุด ว่านขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ใช้ วัดดูก็ประมาณ สามสิบสาม เซนนะครับ เส้นรอบวง ถือว่า ขนาด ใหญ่ ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้จากนี้ไปเราก็จะนำหัวว่านที่ได้เนี่ยไปทำความสะอาด แล้วก็ตัดรากออก ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัดใบ เพื่อที่จะบังคับที่จะให้ เอาไปแช่ก่อนที่จะไปแช่ตู้เย็นนะครับ หลังจากที่เราได้ นำหัวว่านมาทำความสะอาดนะครับ เราก็ตัด ตัดใบออก บางส่วน นะ แล้วก็รากที่เห็น ยาวๆอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ตัดออกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็ตัดออกประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็ตัด ไม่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 เป็นไรนะครับต้นไม้ไม่เป็นไรก็ตัดออกเพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวเวลาที่ เรานำมาปลูกอีกครั้งเดี๋ยวเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่ เราก็ตัดออก ตัด ก็เหลือเอาไว้ ประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวที่ ที่รากเขา มีอยู่ นะครับนี่ครับนี่ก็ตัดออก ประมาณขนาด ขนาดแบบนี้นะครับ ตัดออกขนาดเป็นแบบแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็เอาเข้าไปเข้าตู้เย็น นะในช่องธรรมดา ไม่ต้องห่อถุงพลาสติก ไม่ต้องห่อกระดาษไม่ต้องห่ออะไรนะครับก็ใส่ ใส่เข้าไปในในตู้ตู้แช่เลย เพราะว่าการห่อถุงพลาสติกเนี่ยจะทำให้ เอ่อเกิดเชื้อ เกิดแก๊สอะไรเข้ามาใน ใน ในถุงอะไรขึ้นมาได้นะครับเราก็เอา เอาเอาเอาว่านที่เราได้ ดำเนินการนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เขาแช่ไว้เลย นะครับ เนี่ยแช่ทิ้งเอาไว้อยู่แบบเนี้ย ประมาณ สี่สิบห้าหรือ ยาวไปจนถึงหกสิบวันนะครับ ทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบวันเลยก็จะเป็นการให้เขาได้พักผ่อนนอนหลับหลังจากครบกำหนดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยนำเขาออกมา ผึ่งในอากาศข้างนอกทิ้งเอาไว้จนกระทั่ง หัวเขาแห้งดีแล้วก็ค่อยนำลงมาปลูกอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม ชมคลิปของผมสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ